ทุกๆแขนง และสวัสดี ผู้ชมทางบ้านด้วย และก็ ผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่านครับ จริงๆวันนี้เป็นงานแถลงข่าวบังเอิญวันนี้ศิลปินติดอ่านกันหมดเพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่ง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ น้ำท่วมที่จังหวัดน่านด้วย แต่เราก็มาทันเหตุการณ์ก็คือเราได้มาช่วย ก็วันนี้ก็มีเรื่องงานของจังหวัดน่าน ก็มีแสวงเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็น ประธานร่วมจัดงานกับผม แล้วก็มีหนิง แล้วก็มีผอ.วสันต์แล้วก็มีผู้กำกับสภ.ปัวครับ แล้วก็มี พี่สหาย14 ตุลาของจังหวัดน่านของเขต3ของ
การกุศลรับลมหนาวนะยอดเขาแดนพนาแห่งนี้ที่อำเภอปัวของเรา พี่แพรนะการเตรียมการของโครงการของเราตรงนี้นะครับเราพร้อมมากตอนนี้ครับสถานที่ที่ยอดเขาใจว่านะความสนุกสนานความคึกคืนตลอดถึงความสุขความสำราญของพี่น้องที่จะอยู่ต่างจังหวัดก็ดีอยู่ในอำเภออื่นก็ดีนะครับเราจังหวัดน่านอำเภอปัวนะครับยินดีต้อนรับนะครับกลุ่มก๊วนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์มาจากอื่นๆชมรม
เป็นอย่างสูงนะครับ ก็ฝาก ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชน เป็นอย่างสูงด้วยที่จะได้เป็นกระบอกเสียง ในการ กระจายข่าวในเรื่องที่ มีเรื่องดีๆเข้ามาสู่ในพื้นที่จังหวัดน่านของเรานะครับขอให้งานตรงนี้ รุ่ล่วงไปด้วยดีสม ดังเจตนาของผู้จัดทุกท่านครับขอบคุณครับ
เพื่อชาวอำเภอปัวนะครับสาธารณกุศลนะครับงานกุศลล้วนๆกราบเรียนเชิญพี่น้องวงการพระนะครับ มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับผมมีอะไรก็สอบถามทางผมก็ได้นะครับให้ผมเป็นสื่อกลางให้ทั้งที่พัก ต่างๆนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องวงการพระเครื่องทุกจังหวัดนะครับผม
คนเมืองน่านเราเนี่ยครับ มา ชมคอนเสิร์ตกันแล้วก็ มาสนับสนุนนะ เรื่องของงานกุศลครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ทางทีมงานได้ดูแลพวกเราด้วยครับดูแลเครือข่าย 14 ตุลาเขต 3นี่นะครับซึ่งเราก็จะตอบแทนและร่วมงานอย่างเต็มที่สวัสดีครับ
190 บาทต่ออันนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องมีฮื้อสองสีฮื้อเลือกนะเจ้ามีสีขาวบริสุทธิ์แล้วก็สีดำนะเจ้าสีเฮงเฮงรวยรวยคนใดที่ใส่เสื้อฮักนานแล้วนะเจ้าก็จะรวยกันทุกท่านทุกคนที่ลืมมาได้เขาก็อยากฝากความขอบคุณ มายังปีเอี้ยงปูยินในครั้งนี้โดย
โอ้ย หัวสวยเลยเราอ่ะ แหวงวะ
โอเค
เจ้าขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะเจ้าผู้ชมผู้ฟังในขณะนี้ ทางชมรมคอนเสิร์ตต้อนรับลมหนาวนะเจ้าเปิ้นจะมา
Mini heart เปล่า mini heart
ประสงค์ เพื่อที่จะหาเงินให้กับโรงพยาบาล อำเภอปัว โรงพยาบาลจังหวัดพัทลุง ให้กับเครือข่าย 14 ตุลา เขต 3 จังหวัดน่าน ให้กับโรงพัก อำเภอปัว และสมาคมเยาวชนจิตอาสา เราตั้งใจที่จะมาช่วยจริงๆครับ แล้วก็จุดประสงค์ก็คือเพื่อตรงนี้ให้มันชัดเจน ผมทำงานครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่อยากให้เพื่อนพ้องน้องพี่มาร่วมด้วยช่วยกันครับ ทุกอย่างโปร่งใสหมดครับ ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ไม่เดี๋ยวมันจะได้เฉลี่ยหากันได้
ดึงมาเลยดึงออกยาว
ผมพูดเลย